มาติดตามข่าวในช่วงนี้จากโซนข่าวทางช่อง PSI Saradee กดเลข 99 สนับสนุนข่าวโดยไวรักกี้คลินิกแค่เจอเราคุณก็โชคดี ชั้น 4 เซ็นจูรี่อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ คุณพัชรีพยัคฆ์วงศ์รองอธิบดีกรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์และคุณนันทพรเทพเทวินผู้ช่วยผู้อำนวยการแผนกการตลาดสาขาเขต1บริษัทเซ็นทรัลพัฒนาจำกัดมหาชนร่วมถ่ายภาพในงานแสดงและจำหน่ายสินค้าผลไม้จำนวน 4 ครั้งภายใต้ชื่องานผลไม้ผลมือณลานโปรโมชั่นชั้น 1 ศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเวสเกตซึ่งช่วยเพิ่มช่องทางการจำหน่ายและรายได้ให้เกษตรกรในช่วงที่ผลผลิตออกมากและต้องเผชิญกับภาวะวิกฤตจากโรคโควิด -19 แล้วยังช่วยให้ผู้บริโภคได้เลือกซื้อผลไม้ที่มีคุณภาพจากเกษตรกรโดยตรงด้วย ชมรมนักข่าวธุรกิจและสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทยได้จัดมอบรางวัลอาเซียนบริดอวอร์ด 2020 โดยคุณรัชชาภาศิรบดินทร์ CEO แบรนด์ Forest Natural Sunscreen เข้ารับรางวัลในสาขานักธุรกิจยอดเยี่ยม พร้อมกันนี้แบรนด์ Forest Natural Sunscreen ยังคว้ารางวัลไอคอนแบรนด์อาเซียน 2020 หลังถูกเสนอชื่อเข้ารับรางวัลความสำเร็จแห่งปีนี้อีกด้วย ณ ศูนย์ประชุมสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ ถนนวิภาวดีรังสิต
รู้สึกประทับใจมากเพราะว่าวันนี้มีแขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานมากมายและทุกคนล้วนแต่มีความสามารถนะคะแล้วก็มีแต่ผลิตภัณฑ์ดีๆที่เข้ามาร่วมรับรางวัลในรายการนี้และเรา Forest Natural Sunscreen ก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ได้รับรางวัลเช่นกันวันนี้จึงรู้สึกภาคภูมิใจมากที่เราได้ส่งต่อผลิตภัณฑ์ดีๆของเรานะคะให้เป็นที่รู้จักเป็นที่รับรู้และเป็นที่ยอมรับเพราะว่าในณวันนี้เนี่ยค่ะยอดขายของเราเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบปังมากทีเดียวเลยค่ะ
ทางด้าน JUNTARA SKINCARE สามารถคว้ารางวัลไอคอนแบรนด์อาเซียน 2020 โดยคุณจันทรชัย ชัยพิริยสกุล ประธานกรรมการบริษัท JUNTARA SKINCARE จำกัด ได้ขึ้นรับรางวัลนี้ด้วยตนเอง พร้อมกันนี้ยังคว้ารางวัลนักธุรกิจยอดเยี่ยมแห่งปีอีกด้วย กับรางวัลอาเซียนบิดอวอร์ด 2020 จากชมรมนักข่าวธุรกิจและสภาประชาสังคมแห่งประเทศไทย
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ผมเป็น CEO และเป็นประธานกรรมการบริษัทของบริษัท JUNTARA SKINCARE คอสเมติกในภายใต้ของเราเนี่ยก็คือชื่อ JUNTARA SKINCARE สิ่งที่เราได้รับรางวัลแล้วคัดเลือกออกมาคือตัวสบู่นะคะตัวนี้เป็นตัวสบู่โสมที่เป็นเจ้าแรกนะคะของไทยที่มีรากโสมอยู่ในเนื้อสบู่สำหรับเราเราไม่ได้มองว่าเขาเป็นคู่แข่ง แต่สำหรับเราเรามองว่าเราเป็นเพื่อนร่วมงานที่ทำ product ออกมาเพื่อให้กับทุกคนได้ใช้สินค้าดีๆในประเทศไทย